เอาพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ <laughs> มาเอามักลำไยค่ะ
FC อะไรไหม
FC
FC ของแท้
พูดอ่ะป้าปีนขึ้นสูงขนาดเลยเธอปีนนะ
ดูเท้าพี่
ลำไยต้นหลังเฮือนเด้อค่ะอันนี้
ลำไยมันสิลงมานำอยู่บ่
อย่าให้มันหักลงเด้อปางมันสิแตกเสียดายมัน
แม่นบ่ หนูบ่เห็นห้องงาน
โตสิได้อยู่บ่ซะเอาลงมาเป็นพวงเลย
เบิ่งเด้อ
เอาถุงให้นะแม่นุ้ยหาถุงให้ไหม
ได้อยู่ไปเอาถุงปุ๋ยไปลูกไปในหม้อนะ
เอาถุงมาใส่ถุงหยังก็ได้ถุงใหญ่ๆนะ
มันสิโยนลงมามันโยนมามันก็แตกนะฮะ
ถือเอง
น้องเพิ่นเฮ็ดงานโรงพยาบาลเพิ่นมาเอามักลำไยดกดกค่ะหวาน
ไปดู
มักลำไยต้นนี่
อะไร
เหยียบนิดเดียวจมอย่างนี้เลย
ให้ปีนก็ปีนไว้แต่
พูด
โอ้โห
ใน
แห้งขึ้นแห้งขึ้นสูงไทยนะ
เนี่ยหาไปทางไหนแล้วอะล่ะ
นี่ ทางตัวนั่นล่ะ
ว่าคือแล้วคือแล้ว
เบิ่งคนขึ้นเด้อค่ะผู้
เพิ่นชำนาญเด้อค่ะจากการปีนต้นไม้ค่ะ
สำนาน อย่าเลียนแบบได้ค่ะเด้อ
เมียบูเมื่อมาปัวขึ้นต้นไม้ยังไง
เอาถุงไปไหม
ป้อนนะนี่ป้อนเราให้นี่อันนี้ สอดเลยสอดสอดสอด
ใส่
อะไรยาย
แม่
อ๋อ
พี่เบ
มาเลย
ล
เอาเด็กๆป้าว่ายังไง มานี่เลยค่ะ
มานี่แม่ไม่ให้เล่นมา
นี่เล่นน้ำลงแล้วเท้าหนึ่งลูกหลานเด้อค่ะเด้ออันนี้ค่ะ โพสแล้วโพสแล้ว เอาไปล้างเลยเด้อค่ะเด้อ
เดินไปเลยไปล้าง
ไม่เอานะไปเล่น
เดลต้า
หักขนาด
อันนี้นี่บ่ได้ปลูกมันเกิดเองค่ะซื้อมากมันมากิน
หมด
ดกขนาดค่ะปีนี้ โพสโพความดก
ระวังไม้มันหักมันเดาะเด้อ
โอ้ยไม่เหียสิฮัก
<laughs> อันทีมงานอยู่ทางใต้นี่ก็เต็ม
ยัง
<laughs> เลิกงานมา
เดาะก็ได้เด้ออย่าให้แอวเดาะ
ให้ปีนขึ้นไปน่ะ
ไม่ดู
เพราะทางนี้
คุณลุงปีนลูกคุณลุงปีน
คุณลุงอะไรอ่ะ
เย้
เงียนขึ้นมาเอาผัวเจ้าของไปใส่ละ
ยานะ
กกไหม
อันนั้นเพิ่งเลิกงานมาเด้อค่ะคุณอ้นกับภรรเมียเพิ่น
พูดได้ประไทยไปเล่นกี่ตัว
<laughs> บ่มีไผบอกดอกค่ะเขาอยากไปเล่นเองเบิ่งดูค่ะโอ้ย
แม่ แม่บ่ลงได้เถอะพวกเรือ
โอ้ยแม่นเอาโลด
มันใส่
เบิ่งดูค่ะดกขนาดค่ะเบิ่ง
น่าจะมันลื่น
พัวเบิ่งอย่างมันอู้สะอ่อน กินได้ซ้ำกินละค่ะกินลายเดียวเบาหวานสิขึ้นเด้อไผเป็นเบาหวาน
ย่าเอา
ขนาด
พี่ตักนี่มาให้หนูหน่อย
ไม่มี
ทำไมเล่นอย่างนั้นล่ะคะ
ให้หนูหน่อย
ไหน
แม่พี่เบลแม่ดูนะ
เพื่อนหมดแล้ว
หนูเสื้อสีขาวนะ
คุณยาย <laughs> พาเดียว
ไปร้าน
พาเดียวให้กำลังใจค่ะ
หนูเสื้อสีขาวบอยตู่เอ๊ะตรงนะเฮาก็ยังเห็นคอย
ขาว
ให้เราแห้งขึ้นสูงติเมย
มันบ่ถึงยาย
ไปหลุดเหรอ ตายหลุด
นานในนั่นไงพี่เบล พี่เบลเสื้อสีขาวแม่บอกยังไง
เอาได้จะอ่านเอาได้ เก่งเยอะขึ้นเก่งเยอะ
เดลต้าก็เหมือนกัน
เออ
เหี่ยวเหี่ยวห้องสวยมาเบิ่งดูนี่
<laughs>
เร็ว
ยังเก่งกะฮอตดินเนาะ
ดินห้องหักอยู่เป็นวะ
สวยเอ้ยมาเบิ่งลูกเด้อลูกเล่นที่
เอานี่อันนี้
เอามาเบิ่งบรรยากาศ
โต๊ะ คุณนาย
เอาลงมาโชว์หน่อยค่ะ ลูกคือบ่อยากใหญ่ปานใดเนาะ
นี่คุณยายเพิ่นแม่นเด้อค่ะ
คุณยายแม่นให้อันนี้ย่างคักเลยค่ะโห
เล่น
ลูกเล็กแต่คุณภาพค่ะ
หวานเลยค่ะ หวานกรอบ
แม่มาเดลต้าแม่มา
เบิ่งทางเทิงโอ้อยากให้เบิ่ง พุ่นให้ปีนกับพุ่นนะคะลิบๆอยู่พุ่น <laughs>
แต่ไม่มีทางปีนได้หรอก
โอ้นี่มีสองอัน
เด้อค่ะเด้อผู้กำลังลงมา
เอาอีกบ่
เอากระสอบขึ้นไปใส่เอา
เอาหา
แผนกปีน
ไปใส่แล้วไปใส่แล้ว
โอ้
เออ
อันนั้นก็แม่น
นี่
ลงมันมา
อะไรดูเขา
อย่ามาสู้เขาไหนเบิ่งขี้ตมเต็มคาน่ะ
<laughs> เออ เหงากันทั่วไป
เบิ้ง
น้องสาวล่ากำลังแม่นอยู่
ไปทางนั้นบางแก้วสีกัด
ไปทำไมไปทำไม
เดลต้าบางแก้ว
โอ้จะแม่นอันนั้นน้องนุ้ยเนาะจะแม่นแม่นเนาะ หับได้ตรงเลย จุด
มารักก่อน
เอาแม่น ซอยเอาไปให้ลุงเด้อค่ะเด้อไผมาก็ได้เอาให้ฝาก ไปกินไปยัง
เอ้าขึ้นเต็มมือเป้าก็ได้หลายเนาะ
เราเดี๋ยวเราจะขึ้นในอีกนี่
<laughs> ใส่เบิ่งดู
กระเทินได้ขึ้นแล้วเราจะขึ้นอีก
<laughs> เบิ่งดูนะ เอาขึ้นรถขึ้นรถเอารถ
เออ เราจะขึ้นในอีกดิ
โอ้
ฟ้ามีแต่หน่วยใหญ่ๆ
ข้างเทิงค่ะมันหน่วยใหญ่อยู่แล้วผู้
โหมึงดูโห
มีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยแหละข้างบนน่ะ
มีแต่ลูกโตๆ
โดดเลยลูกโดดเลย
ลายแท้ๆค่ะ
หน่วยมันใหญ่ถึงยอด
เออ หน่วยทั้งเทิงมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยค่ะ
ป้าหน่วยน้อยหน่วยเอาขึ้นไปฮักเอาก็ได้เนาะ
เออ
เดี๋ยวเพิ่นจะขึ้นให้เพิ่นจะขึ้นแล้ว
เอาออก
มีแต่หน่วยใหญ่ๆยายเอ้ย
เออ
เอาออกมาเห็นหยัง
เอาออกเห็นหยังเออเพิ่นสิเอาอีกเพิ่นให้เพิ่นขึ้นอีก
เพิ่นจะขึ้นให้
เอาเบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่
มันจะขึ้นให้แล้วนะ
แนว
เออหน่วยใหญ่ๆผู้
อืม
เอาสอดไหมใช่
กองเสียเด้อค่ะ อยู่ทางใต้นี่ <laughs> พี่เบล เดี๋ยวโทรศัพท์ป้าหล่น เบิ่งดูค่ะนี่ โอ้ย จังว่าก็นอนแมบแล้วเบ้อค่ะ ฮู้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  <laughs> ม้วนหลาย มีแต่กองเชียร์
ขอเล่นหน่อย
ต้นสูงใหญ่เด้อค่ะ ต้นเดียวแต่ก็โอ้ยดกขนาดค่ะพี่น้อง
เล่น ป้าปีนหน้า
มาเด้อค่ะเด้อมาปีนไปกินนำกัน ผู้ใดยากก็ได้